สตงนั่งหงอย
เอา ไม่ให้ได้ไง
นั่งหงอยมันบอกว่าเขาไม่ให้เอกสารบอกเอาแล้วมึงมีอำนาจไหมล่ะ
เออ
ไปดูได้เลยไปดูผลการประชุมเอ่อซึ่งมันมี annual report ของไทย พี บี เอส ซึ่งผมมาเขียนเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว อีไทย พี บี เอส เนี่ยไม่ส่งเอกสารให้สตงตรวจ
อืม
เพราะว่ามันมีการตุกติกอยู่ข้างใน
อืม
อีสตงไม่มีปัญญาก็ไม่เขียนในท้าย report บอกว่าเนื่องจากว่าไม่ได้รับเอกสารที่ขอจากก็มึงมีปัญญาทำไมไม่ไม่บีบบังคับออกมาให้ได้ ทำไมมึงไม่ทำ เออที่อย่างเงี้ยที่เรื่องเสือกไปถามหมอว่าเอาแล้วมึงผ่าตัดคนตายอ่ะ มึงรู้ได้ไงว่าที่มึงชันสูตรศพอ่ะเขาตายแล้ว ผมก็ต้องบอกผมก็บอกอีหมอเนี่ยบอกมึงก็ถามพ่ออีสตงคนนั้นนะถามมันได้ว่า เวลาเผาพ่อมึงเนี่ย เออมึงเอาพ่อมึงใส่โลงศพ พ่อมึงยังหายใจอยู่ป่ะ มึงตั้งใจได้ไงว่าพ่อมึงตายป่ะเออหรือยังไงหรือมึงลงไปอยู่ในโลงศพกับพ่อมึงด้วย คือผมว่าคือสิ่งเหล่านี้มันดูพูดแล้วมันดูเหมือนหยาบคายแต่ว่า
อืม
บางทีเจอคนแบบเนี้ยแม่งก็ต้องหยาบคายอย่างเงี้ยนะ นึกออกไหมคือมันดูเหมือนเราเป็นคนบ้าเลยนะซึ่งคนนี้ผม
ไม่แต่เราต้องย้ำก่อนว่าเป็นเรื่องบุคคลนะไม่ใช่องค์กรนะ
มันเป็นเรื่องบุคคลไง
บุคคลนะย้ำ
คือพอดีผมอ่ะไม่ใช่แบบคนปากหวานมันวสันต์ภัยดิกลีถ้ากูเป็นคนปากหวานมันวสันต์ภัยดิกลีเนี่ยตอนนี้กูคงเป็นกรรมการสิทธิ์ไปแล้วมึงคือเวลาคนพูดกับเฉลิมชัยเขาบอกอีเหี้ยนี่แม่งบ้า
อืม
แม่งอารมณ์เยอะมันเป็นคนพุ่งพล่านผมบอกว่าถ้าที่กูพูดมันมีตรงไหนผิด กูพูดมีตรงไหนผิดไหนบอกเนี่ย โอเควันนี้กูพูดแรง
อืม
แต่ผิดตรงไหน อย่างเงี้ยที่ผมถามอ่ะ อีสตงมีหน้าที่จะต้องไปเอาเอกสารมาตรวจมันไม่ให้มึงมันก็ต้องไปหามาโดยวิธีไหนก็ได้เพราะมีหน้าที่ต้องเอามาตรวจ ไม่ใช่มาบอกว่า เออเพราะฉะนั้น ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่ให้เอกสารงั้นมึงก็ลาออกสิมึงก็ยุบสตงไปเลยแต่ไม่ต้องยุบก็ได้มึงลาออกไปคนเดียวพอเพราะมันมีคนอื่นที่เขามีปัญญาเขาทำได้
เออ
ให้เขาไปทำดินึกออกไหมคือมันมีเรื่องแบบนี้เยอะนะผมบอกว่า กลับมาจริงๆวันนี้ว่าจะพูดตอนแรกว่าจะพูดเรื่องไอ้ไอ้ความเดือดร้อนของการที่เจอ tariff ของอีทรัมป์เข้าไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่ว่าพอดีมันก็มีเรื่องอื่นแต่อย่างที่ผมบอกนะคือ คือเรื่องเนี้ยนะไอ้ นี่ตอนนี้ไปเจออีกเต็มเลยนะ E เอส เค วาย ซินเคอร์หยวนอะไรประมาณเนี้ยแม่งอ่านตอนแรกอีสรรพากรเริ่มตื่นตัวนะบอกว่าส่งภาษีปลอมเอกสารภาษีปลอมอ้าวแล้วที่ผ่านมามึงโง่มาตั้งนานถ้าเขาตึกแม่งไม่ถล่มเนี่ยมึงจะ
อืม
คือผมถามว่าอีการส่งเอกสารภาษีปลอมเนี่ยประมาณนี้เราต้องไม่ใช่ต่อต้องงอสรรพากรมึงโง่ขนาดไม่รู้เลยเหรอ
อืม
เออผมถามว่าเนี่ยพอตอนเนี้ยพอทุกอย่างพอพอเหมือนกับน้ำลดตอผุดหมดอีสรรพากรก็มาบอกไอ้เนี่ยส่งเอกสารมาผมนะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมึงเป็นสรรพากรทำไมมึงไปไล่เบี้ยกับอีคนขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนได้ แต่อีบริษัทยักษ์ขนาดเนี้ย มึงบอกมันส่งเอกสารผมได้ยังไง เป็นความผิดของมันหรือเป็นของมึงเป็นความผิดของมึงนะ
อืม
เพราะว่ามันส่งเอกสารปลอมมาแล้วมึงรับไปได้ยังไง มึงไม่ตั้งข้อสังเกตเหรอที่คนอื่นเนี่ยมึงไปบี้เขายังเลยอย่างเงี้ยอย่างพวกกูเนี่ยบี้จังเลย เออเสียภาษียัง ทั้งนั้นที่มึงหักภาษีกูไปก่อนล่วงหน้าแล้วเนี่ยถึงเวลามึงยังไม่คืนเลย เออผมถามว่าอีสรรพากรเนี่ยจริงๆต้องไปบี้อธิบดีมันด้วยนะว่า อ่าแล้วยังไงมึงปล่อยให้อีนี่ส่งเอกสารปลอมมาเนี่ยเป็นความผิดของใครโอเคมันผิดที่มันส่งเอกสารปลอมแล้วเป็นความผิดของมึงด้วยหรือเปล่าที่มึงโง่เอาเอกสารปลอมมาตรวจเนี่ย ไม่มีสติปัญญาไม่มีสมองคิดเลยเหรอ
ฉันไม่รู้เลยบางเรื่อง
ก็นี่ไงผมถามว่าเฮ้ย แล้วถ้าตึกมันไม่ถล่มเนี่ย
จะรู้ไหม
มึงมาพูดเรื่องเอกภาษีปลอมไหมมึงจะมาพูดไหม
เออ
ถามเลยอีสรรพากรมึงจะพูดไหม เอออีอธิบดีมึงอีรองอธิบดีมึงอี อีสำนักต่างๆที่มึงตรวจมึงจะพูดไหม หรือพอแม่งแบบเอามาเสร็จอ่าแล้วผมถามว่า แล้วเวลาคุณเจอภาษีปลอมเนี่ยเอกสารภาษีปลอมอ่ะ คุณจะด่าใครอ่ะ ต้องด่ามึงอ่ะแหละเพราะมึงไม่มีปัญญาไปหาของจริง คือคนมันก็พยายามจะเลี่ยงภาษีนี่ผมเข้าใจคนที่มันเร็วๆมันจะเลี่ยงภาษี คือผมก็ไม่ใช่คนดีนะนะถ้ากูเลี่ยงได้กูก็เลี่ยงนี่พูดจริงนะ ก็เลี่ยงเพราะเรื่องอะไรกูจะเสียเพราะคนอื่นแม่งเลี่ยงทั้งประเทศ
เออ
ไม่มาทำดีอยู่คนเดียวทั้งประเทศไทยหรอกแต่ปัญหามันเลี่ยงไม่ได้ ทุกวันเนี่ย ผมเสียเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนผมเนี่ยผมโดนหักภาษีก่อนนะ
อืม
เออทุกวันนี้ผมขอเงินคืนสรรพากรมันยังไม่คืนผมเลยนะ
ใช่ไหม
เออยังไม่คืนผมเลย มันก็อ้างนี่นั่นนู่นว่าเอ๊ะทำไมคุณบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะทำไมคุณซื้อประกันก็กูซื้อเพราะกูซื้อมันมีหลักฐานอยู่แล้วยังไงอ่ะจริงๆที่กูบริจาคไปเนี่ยมากกว่าที่กูส่งไปที่สรรพากรอีกนะ
อืม
ผมช่วยหมาช่วยแมวเนี่ยผมไม่เคยมาเบิกสรรพากรนะพวกที่ผมช่วยอ่ะช่วยอันนี้ห้าร้อยช่วยอันนี้พันหนึ่งช่วยผ่าตัดหมาพันห้า อันนี้มันไม่ใบเสร็จอยู่แล้วผมก็ไม่ไปเบิกสรรพากร
อืม
ผมก็ทำอยู่ในโครงการของผมอ่ะเออ อีสรรพากรมันชอบมาถามว่าไม่ปีนี้คุณบริจาคเยอะอ้าวก็กูรวยอ่ะทำไมอ่ะ ก็กูรวยกูมีปัญญาบริจาคแล้วทำไมอ่ะ
ไม่น่าจะถามไม่น่าถามไม่ควรถาม
มันเคยมาถามผมเว้ย
อืม
โอ้ย คุณเงินเดือนเท่านี้คุณบริจาคเงินเท่านี้เลยเหรออ้าวแล้ว เสือกอะไรของมึงอ่ะ ก็ถ้าถ้าคุณคิดว่าผมส่งหลักฐานปลอมเนี่ย มึงก็บอกมาเลยว่านี่หลักฐานมึงปลอม เอออย่างอย่างอ่ะผมจริงไม่ค่อยอยากพูดอ่ะตอนที่ ตอนที่แม่ผมตาย ผมก็ได้เงินทำศพมาส่วนหนึ่งนะผมก็ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดแต่ขณะเดียวกันผมก็ไปเรี่ยไรจากพวกญาติๆผมอีกส่วนหนึ่งจากคนที่อะไรเงี้ยผมก็ อ่าพูดแล้วก็พูดผมก็ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตน์หนึ่งล้าน แต่ว่าเงินที่ได้งานศพไม่ถึงล้านนะ แต่ก็ได้มาในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเอาตรงนู้นตรงนี้มาผสมจากพวกญาติๆจากคนแล้วก็ก็ถวายไปล้าน เออปีนั้นนะผมถวายไปล้าน ซึ่งกูทำงานให้ตายหากูไม่สามารถหักภาษีได้ล้านนึงหรอกเพราะเงินเดือนกูไม่กี่ตังค์
อืม
เออแม่งมาถามว่าทำไมมึงปีนี้บริจาคเยอะอ้าว ไอ้เหี้ยก็กูรวยอ่ะมีอะไรไหมล่ะ เออแล้วกูก็ไม่ได้ไปโกงใครมา นึกออกไหมคือบางทีสรรพากรเนี่ยมันจะแบบเวลาเราเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยแล้วมันจะมาบี้มึงจังเลย
อืม
แต่เวลาอีบริษัทใหญ่ๆกูเห็นไม่เห็นไม่ทำอะไรมันได้เลยก็จำได้ตอนเบญจายังมีการแนะนำให้ทักษิณเลี่ยงภาษีไอ้ตอนที่ขายหุ้นน่ะ อ่าไหมกุหลาบแก้วเทมาเสกอะไรของมันน่ะ ใช่ไหมคือคือผมว่า เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมพูดมันก็กลับมาเรื่องเดิมว่า อีหน่วยราชการไทยอ่ะมึงไม่ทำงานให้มันคงเส้นคงวาถูกต้อง มึงก็มานั่งไล่เบี้ยคนที่มันแบบไม่มีทางสู้มึงอ่ะ เออแต่ว่าอีพวกที่ใหญ่ๆโตๆที่มีบริษัทห้างร้านทั้งหลายทุกคนก็รู้หมดอ่ะมี มีบัญชีสองเล่ม
อืม
อีสรรพากรเนี่ยมึงบางทีมึงยังไปสอนเขาด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยมึงต้องทำบัญชีหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงอะไรประมาณเนี้ย ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ พูดย้ำอีกทีก็ได้ ที่งานศพ ญาติ ของเพื่อนนักข่าวคนนึง ซึ่งเด็กเด็กคนนั้นเป็นเด็กรุ่นน้องผมที่จุฬาใช่ไหม ผมก็ถามว่าเฮ้ยกูงงมากเลยอ่ะ งานศพพ่อหรือแม่มันไม่รู้อะพ่อมันกับแม่มันก็ไม่ได้ทำงานสรรพากรนะ
อืม
มันมีสรรพากรเขตมาเต็มเลยนะ โอเคมันมีญาติมันคนนึงทำงานสรรพากรอันนี้เข้าใจ แล้วผมถามว่า อะไรสรรพากรมึงมาทำไมอ่ะคนตายไม่ใช่ญาติมึงนะ หมายถึงคนตายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนทำงานสรรพากรนะ
เออ
เป็นเป็นพ่อหรือแม่ของของคนที่ทำงานสรรพากรอันนี้ผมเข้าใจได้แต่ มันมีอีกอันหนึ่งคือมันมีอีนี่เป็นนักข่าว เออมึงมึงอะไรยังไงหรือเปล่า มึงกลัวนักข่าวจะไปคุยอะไรมึงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย คือคือที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ยผมบอกว่า บางครั้งเนี่ย ไอ้คนที่มันอยู่ในหน่วยงานราชการเนี่ยนะถ้ามันทำอะไรให้มันถูกต้องทำให้มันคงเส้นคงวายึดหลักให้มันชัดเจนไม่เลือกปฏิบัตินะผมว่าสังคมจะดีกว่านี้เยอะ
ใช่
แล้วทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้เพราะว่า เพราะว่ามันมีการเลือกปฏิบัติ เออแล้วมันก็มีการแบบไปซูฮกให้กับคนที่แม่งแบบเอ่อพร้อมจะซิกแซก ก็ผมพูดจริงๆเวลาน้าไปหน่วยราชการเนี่ยนะ โอเคเราก็รู้ว่าถ้าสมมติเป็นน้าน้าอย่างเราเราเนี่ย คือเข้าไปถ้าเขารู้จักเราเขาอาจจะแบบพูดกับเราแต่บางทีผมสังเกตนะเวลาพูดกับคนอื่นไม่ชี้พูดเหมือนหมาสำลักขี้ คือคือคือพูดเหมือนกับแบบเขาไม่ใช่คนเนี่ยแต่ย้ำนะว่าราชการไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะ แต่อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอันนี้รุ่นพี่ผมเองเลยผมเล่าประสบการณ์รุ่นพี่ คุณนายจ๋าเนี่ยนะคุณนายจ๋า นายจ๋ารุ่นพี่ที่รัฐศาสตร์จุฬาผมเนี่ยสามีรวยชิบหายนะเป็นหมอฟันรวย แล้วก็ จริงๆพ่อคุณนายจ๋าก็รวย เป็นคนทำธุรกิจมาก่อน พอแล้วกันเอาเท่านี้เดี๋ยว คุณนายจ๋ามาฟ้องผมมาบอกผมว่าเอ้ยเหลิมไม่ไหวแล้วว่ะคืออีคุณนายจ๋าเนี่ย เขาก็มีคนใช้คนหนึ่งคนใช้เนี่ยก็พูดง่ายๆคือ ก็เป็นคนรับใช้อยู่กับเขามานานเนี่ย ก็ลูกอยู่ต่างจังหวัดเนอะไหมลูกอยู่ต่างจังหวัดแม่มาทำงานอยู่กรุงเทพเขาก็มีความรู้สึกว่าเออลูกอยู่ต่างจังหวัดมันก็ เดี๋ยวอนาคตมันจะไม่ได้เรียนหนังสืออะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันจะแล้วมันเด็กผู้หญิงเขากลัว
อืม
เออถูกล่อลวงก็ไปเอาเด็กคนเนี้ยมาเพื่อจะย้าย ย้ายก็มาอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกับแม่เพราะเขาเอาแม่เนี่ยมาอยู่ในบ้านเขาซึ่งอยู่แถวๆทองหล่อ
อ่า
อีกคนในจ๋าเข้าไปที่สำนักงานเขตวัฒนา ไปถึงแม่งก็ว่างไม่มีอะไรเลย เจ้าหน้าที่ก็บอกคุณนายจ๋าว่าต้องไปกดคิว คุณนายจ๋าบอกกดคิวทำไมวะ มึงไม่มีคิวก็มึงก็กูเดินเข้ามาก็ คือผมก็เลยบอกคุณนายจ๋าว่าอ๋อเขาต้องการกดคิวเพื่อจะให้รู้ว่าวันนี้อีที่ทำงานอะไรผมจะได้มีคิวเป็นตัว confirm คุณนายจ๋าบอกว่ากูก็ไม่เข้าใจนะเออถ้ามันมีคนรอกูอยู่สักหกคนแล้วกูไปถึงแล้วกูไปแทรกเขาเนี่ยกูต้องไปกดคิวแต่นี้กูเดินเข้าไปมันก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะมันบอกให้กูไปกดคิว แล้วมันพูดกับกูเหมือนกูเป็นโจร
อืม
เออเหมือนกับกูอ่ะจะไปเอาอีเด็กคนเนี้ย เหมือนกูเป็นแม่เล้าอ่ะเหมือนกับแบบกูจะเอาเด็กมามาค้ากามหรืออะไรมาคนในจ๋ามันก็งงก็บอกว่าเออมึงดูมันเป็นกูก็เลยบอกอ้าวก็เพิ่งมึงจบรัฐศาสตร์เนี่ย ทำไมมึงไม่มันบอกว่า กูก็พยายามพูดกับมันดีแล้วนะ แม่งก็ยังพูดกับกูเหมือนกูเป็นหมานะแล้วแม่งก็ แล้วมากดคิวมา อะไรเงี้ยนะแล้วทำไมพี่ต้องไปเอาไปเอาลูกเข้ามาทำไม อ้าวเสือกอะไรอ่ะคือก็เขาจะเอามาเรียนหนังสือเพราะเขาจะให้มันมาอยู่ในกรุงเทพจะได้เรียนหนังสือในโรงเรียนกทมหรือโรงเรียนอะไรที่เขาจะส่งเรียนก็ว่ากันไปใช่ไหม เออคือมึงไปดูอีเจ้าหน้าที่รัฐสิแบบแม่งเป็นแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่ทุกคนเป็นบางคนก็ดีผมเจอบางคนโอ้โหโคตรดีเลยแต่ผมบอกว่ากลับมาเรื่องเดิมเนี่ย คือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะถ้ามันทำตัวคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายให้บริการทุกคนไม่ว่ามึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือมึงจะเป็น เอ่อคนทั่วไปแต่มันคงยากนะอีอีพวกนี้พอเห็นเป็นแค่เอ่อ รัฐบาลรัฐบาลเนี่ยมันก็คงแบบหัวหด ตัวงอไปถึงพื้นแล้วมึงแต่ว่าผมบอกว่าทีเรื่องแบบเนี้ยอย่างอีสรรพากรเนี่ยเฮ้ยมึงทำไมไม่เอาจริงๆกับอียิ่งบริษัทใหญ่ๆอ่ะมึงยิ่งต้องเช็คมันเยอะๆเพราะอีพวกนั้นมันซิกแซกมาก
อืม ใช่
อย่างพวกเราอ่ะมีปัญญาซิกแซกเรามึงจะมาซิกแซกอะไรวะสมมติอย่างเงี้ยอีน้าเนี่ยมึงได้เงินบริจาคผมไม่รู้มึงได้เงินบริจาควันละกี่ล้านมันก็ไม่รู้นะที่บอกว่าสนับสนุนรายการอะไรประมาณนี้ระวังโดนสรรพากรมาเล่นมึงนะมึงนี่บอกให้ไปด่าผมไม่ด่ามันบ่อยๆเดี๋ยวมาเล่นมึงอ่ะ
โอ้ยไม่ถึงหรอก
มันไม่รู้ว่ามันอาจจะได้มึงมันอาจจะนึกว่ามึงอ่ะน้าเนี่ยน้ากับผมเนี่ยอาจจะได้วันเงินเนี่ยโอ้โหคนบริจาควันละประมาณสองล้านแปดอะไรประมาณ
รายได้ไม่ โอ้สมพรปากนะครับ
รู้นะคุณต้องบอกต้องบอกว่าเดี๋ยวมันมันไล่เบี้ยภาษีมันก็เดี๋ยวมึงไปดูมัน
อ่า
ทีนี้ประเด็นคือ
มาฟ้องกลับให้
ผมต้องบอกว่าประเด็น คือถ้ามึงทำทุกอย่างถูกต้องชัดเจนมั่นคงไม่เลือกปฏิบัตินะแล้วก็ไม่โง่มากนักเนี่ยผมว่าประเทศไทยมันจะดีกว่านี้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมยังพูดจริงนะนะ ตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมก็รู้ข้าราชการไทยมันก็ไม่ใช่ไม่โกงหรอกนะผมก็เคยเห็นอีข้าราชการไทยบางคนเนี่ย ที่แม่งเป็นสรรพากรเขตอะไรประมาณเนี้ยนะ สรรพสามิตไว้เนี่ยสรรพากรสรรพสามิตกูรู้จักเลยพอดีแม่งอยู่ข้างๆบ้านกู แม่แม่งมาเล่าให้ยายผมฟังว่าเนี่ยลูกมันเนี่ยไปเป็นสรรพากรสรรพสามิตจังหวัดอยู่ชุมพรหาอะไรไม่รู้โอ้โหคนเอาของมาให้เต็มเลย
อืม
นึกในใจเลย เออตอนนั้นผมก็เด็กเออกูเดี๋ยวกูโตขึ้นกูอยากเป็นมั้งกูก็อยากได้ของฟรีใช่ไหม แต่การที่เขามาให้มึงอ่ะเขามาให้มึงเพราะอะไร เขารักมึงเหรอก็โอเคเขาอาจจะรักก็ได้มั้งแต่เนี่ยผมฟังเสร็จแล้วผมก็แต่ว่าผมก็ยังมีความรู้สึกอย่างนึงว่าสมัยก่อนเนี่ยนะ ระบบราชการไทยมันก็มันก็คงไม่ได้ระยำถึงขนาดนี้นะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยอ่ะตอนที่ผมสอบเข้ามหาลัยเนี่ย นะผมก็สอบเขาเองนะผมไม่ขโมยเขาสอบใครมาอ่านนะสอบเขาไปเองนะแล้วก็ อ่ะผมก็ยังเรียนหนังสือที่จุฬาค่าเทอมก็ถูกถูกถูกชิบหายมานะเทอมนึงอ่ะพันกว่าบาท
ยังไม่ออกนอกระบบ
ยังไม่เอานอกระบบคือพันกว่าบาทผมก็ยังรู้ว่าเออกูก็ยังเป็นหนี้บุญคุณนะหนี้บุญคุณราชการนะหนี้บุญคุณเพราะมันได้เป็นงบราชการแล้วก็เป็นหนี้บุญคุณคนที่เสียภาษีนะคือผมอาจจะไม่ใช่เด็กนักเรียนทุน แต่การที่ผมเรียนที่จุฬาเนี่ยแล้วค่าเทอมมันพันกว่าบาทเนี่ย ถูกชิบหายแบบถูกโคตรถูกนะ เป็นเพราะว่ามันมีภาษีมา subsidize
ใช่
เอออย่างน้อยๆแต่ก่อนมันอาจจะโกงกินอะไรก็แต่มันก็คงไม่โกงถึงขนาดนี้นะเพราะแต่ก่อนเนี่ยผมมองว่า รัฐบาลสมัยก่อนคึกฤทธิ์คึกแรดอะไรประมาณเนี้ย ก็คงแบบไม่ถึงกับหน้าหนาหน้าด้านเหมือนกับอีพวกรัฐมนตรีบางคนในยุคปัจจุบันอะไรประมาณนี้ ทีนี้กลับมาเรื่องเนี้ย ที่มาพูดออกไปยืดยาวเนี่ยผมบอกว่า คนโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางแล้วคือถ้าสังคมไทยมันเป็นมันเป็นแบบเนี้ย นะอย่างเช่นรัฐบาลมันก็ได้เท่าเนี้ย
อืม
โทษทีพอดีมันอีเด็กมันต้องมีอะไรแน่เลยว่าแปดโมงกว่า
รีบจบรีบจบอ่ะ
เอ่อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปงี้เลยคือถ้ารัฐบาลไทยมันมีความคงเส้นคงวาแล้วก็อีสภามันมีความคงเส้นคงวานะอีหน่วยราชการมีความคงเส้นคงวานะบ้านเมืองมันจะไม่เหลวแหลกแบบนี้นะ
อืม
จะไม่เหลวแหลกจริงๆคืออย่างน้อยๆมันมีกระดูกสันหลังที่ ที่มันตรงอยู่นะ
ใช่ใช่
คือยังไงก็แล้วแต่ ไทยเนี่ยมันยังเป็นระบบรัฐข้าราชการอยู่ คือแน่นอนคนหลายๆคนเนี่ยที่เราเคยวิจารณ์บอกว่าคนบางคนอยากให้ลูกเป็นตำรวจเพราะอะไร
อืม
อยากให้ลูกเป็นตำรวจเพราะว่า จะได้ไปถ่ายคนอื่นมาเลี้ยงแต่ตำรวจไม่ได้เลวเหมือนทุกคนนะแต่มันก็มีตำรวจดีๆอยู่ไม่กี่คนหรอกหรือบางคนที่บอกว่าอยากให้ลูกเรียนหมอเพราะว่าอะไรนี่ผมได้ยินมากับหูเองเลยนะเว้ยอยากให้ลูกเรียนหมอเพราะว่าเอ้ย
อืมจริง เออ
คนแถวบ้านผมตอนเด็กๆผมเด็กๆเอ้ยมึงเรียนหมอสิ มึงเป็นหมอเนี่ยมึงเรียกเท่าไหร่ก็ได้คนไข้มาต่อรองมึงไม่ได้ อันนี้ก็จะไรแล้วนะก็จะไรแล้วนะแสดงว่าเอียมานั่นก็จะไรอะนะสอนลูกหลานเงี้ยแต่มันก็จริงเพราะสมัยก่อนเนี่ยหมอมึงเรียกเท่าไหร่ก็ต่อรองไม่ได้แต่ปัจจุบันไม่ใช่
เออ
อย่างที่ผมเคยเล่าให้น้าฟังอ่ะผมไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแล้วอีหมอพูดกับผมไม่รู้เรื่องอ่ะผมถามหาอะไรมันเนี่ยนะแม่งก็พูดแบบปัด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  ผมก็ไม่เป็นไรมึงปัดก็เรื่องของมึงพอมันก็สั่งยากูก็เดินมาเสร็จ กูก็กลับบ้านเลย
อืม
ผมไม่จ่ายเงินแม่งเลยนะผมไม่เอายามึงแต่ผมอาจจะดูว่าเหมือนกับโกงมันเพราะว่าผมไปไปเอาคำ consult แต่ผมถือว่ากูไม่ได้ consult เลยจากมึงเลยกูถามเลยมึงก็ไม่ตอบ
อ๋อ
ไม่แล้วกูจะเสียค่า consult มึงทำไมเจ็ดร้อยบาท
เออ
เดินออกจากโรงพยาบาลผมเดินกลับเลยผมไม่ไปเอายา แม่งก็โทรมาถามผมว่าหมายโรงพยาบาลโทรมาตามอ่ะเพราะมันรู้แล้วบอกไม่ไปเพราะกูไม่ได้บริการอะไรจากมึงเลยแล้วกูไม่เอายาจากมึงด้วย มันก็ถามผมว่าอ่าแล้วที่หมอหมอไปคุณไปพบหมออ่ะแต่ยังไงผมก็ไม่หมอไม่ได้ตอบอะไรกูเลย เพราะฉะนั้นกูไม่ได้ประโยชน์เลยนะ
ไม่จ่าย
บอกคุณฟังนะครับผมบอกคุณฟังอันนี้ผมไม่ได้มา trick นะฮะถ้าคุณไปรับบริการจากโรงพยาบาลของเอกชนนะฮะแล้วหมอแม่งพูดไม่รู้เรื่องนะแล้วเสร็จแล้วมันสั่งสั่งยาให้คุณโคตรแพงเลยนะค่ายาเป็นกี่พันกี่หมื่นไม่รู้นะคุณมีสิทธิ์ปฏิเสธได้ทั้งหมดเลยนะ
อืม
บอกเลยว่าอ่าโอเคงั้นฉันจ่ายค่าที่ไป consult หมอให้นะมึงจะคิดกูแปดร้อยอะไรก็มึงคิดไปนะแล้วในนั้นมันจะคิดอีกนะค่าอะไรวะเวชภัณฑ์ค่าโรงพยาบาลอีกร้อยห้าสิบบาทค่าบุคลากรทางการแพทย์หมายถึงอีกร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแม่งคิดมันไปหมดแล้วนะแต่ค่ายาเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ทั้งหมด
คุณซื้อพาราเซตามอลที่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเม็ดละสิบสองบาทได้ถ้าแต่มึงซื้อที่ริมถนนเนี่ยเม็ดละไม่ถึงสตางค์เอ้ยไม่ถึงสลึงนะ คุณมีสิทธิ์จะไม่เอาได้คุณบอกเลยว่าไม่เอายาแต่ขอให้คุณให้ให้เขียน สิ่งที่หมอ เอ่อสั่งยาเนี่ยขอให้ฉันแล้วคุณมีสิทธิ์เอายานั้นนะมาซื้อข้างนอกได้
อืม
แล้วถ้ามันไม่เขียนให้คุณบอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันขอถ่ายรูป ไอ้ตรงที่มันเป็นไอ้คำสั่งหมอที่มันสั่งยาให้เราอะ คุณไม่ต้องไปเอายาที่โรงพยาบาล อันนี้ผมยืนยันไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เอาเปรียบมันเพราะว่ายาในโรงพยาบาลเนี่ยมันแพง
อืม
ซึ่งผมรู้ว่าเขาต้องเอาแพงเพราะว่าเขามีค่าบริการค่าโรงพยาบาลค่าแอร์ค่าก่อสร้างค่าพนักงานแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณซื้อยาข้างนอกได้ในราคาที่ถูกกว่าคุณมีสิทธิ์ไม่ผิดและนี่ไม่ใช่การโกง คุณมีสิทธิ์เลือกอันนี้เป็นคำประกาศสิทธิของผู้ป่วยซึ่งเขียนไม่ชัดเจนถ้าเราไม่พอใจการได้รับบริการคุณมีสิทธิ์ตั้งคำถามได้และคุณมีสิทธิ์ปฏิเสธได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโอเคถ้าสมมติคุณคิดว่าหมอมันให้คำแนะนำมาแล้วแล้วคุณต้องการยาจากที่มันสั่งอ่ะ คุณก็จ่ายค่าหมอไปแต่คุณบอกไม่เอายา
อืม
ไม่เอายา แค่นั้นคุณก็จะเจอค่าหมอไปประมาณแปดร้อยนะค่าบุคลากรทางการแพทย์อะไรของมันอีกสองร้อยก็พันหนึ่งแล้วนะ
อืม
ค่าเวชภัณฑ์เวชผอยเนี่ยมันอีกประมาณร้อยห้าสิบก็พันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็จะเจออะไรอีกประมาณอีกสองร้อยด้วยคือคุณไปเนี่ย ขี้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 เยี่ยวเยี่ยวเนี่ยนะฮะคุณก็จะเสียแล้วประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าพันสองพันสาม
อืม
ยกเว้นบางโรงพยาบาลที่มันอาจจะคิดค่า consult หมอแค่หกร้อยบาท แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่แม่งจะเจ็ดร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย ทั้งนั้นเลยนะครับก็ก็วันนี้ก็เลยพูดหลายเรื่องหน่อยนะครับก็ก็บอกว่าบางทีคุณต้องรักษาสิทธิ์คุณด้วยนะครับแล้วก็ชอบมีคนมาถามผมว่าจะไปประท้วงเอ่อเรื่องคาสิโนไหมเดี๋ยวถ้าผมไปก็เจอกันนะครับ
เออเดี๋ยวก็เจอกันรอก่อนรอก่อนรอก่อนนะเอาละโอเคไปเจอกันบ๊ายบาย
โอเคครับเราคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี